ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันที่5มกราคมพุทธศักราช2559ปีใหม่มาได้5วันนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน แต่วันนี้หลวงพ่อ กับคณะสงฆ์กลุ่มหนึ่ง ที่วัดของเรา เมื่อฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะออกเดินทาง ไปทาง ดินก็มีไปทางอากาศก็มีนะ ไปทางบินไปทางดินก็คือรถจะมารับ ทางบินกับหลวงพ่อก็คงจะไปขึ้นเครื่อง แต่ไปนี่ในที่เดียวกันคือ โรงพยาบาล วันสถาปนาโรงพยาบาลอนันทมหิดลประจำปีพุทธศักราช 2559 วันที่ 6 มกราคม 559 เนี่ยหลวงพ่อจะไปในงานนี้ คือท่านผอ.พลตรีวิสุทธิ์ ศรีจันทราพันธ์ผอ.โรงพยาบาล ค่ายโรงพยาบาลอนันทะ ท่านนิมนต์ หลวงพ่อก็คงจะได้ลงไป ได้รับนิมนต์ พระสงฆ์ทั้งหมด9รูป แต่ที่แรกว่าจะเอาพระทางโน้นอีกเสริมอีกหลวงพ่อจะไปทางนี้แต่ว่าทางโน้นไม่พร้อม เมื่อไม่พร้อมแล้วก็เอาจากวัดของเราไปแต่ก็ทางโน้นขึ้นมารับ ทั้งหมดพระ9องค์ที่จะ เดินทางวันนี้นะ ถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็คงจะกลับ วันพรุ่งนี้นะ <coughs> กลับวัดนะ นี่แหละพระเณรลูกหลานทุกองค์ แต่ว่าเรื่องการบวชก็ทราบว่า บวชพระสององค์ก็คงเป็นวันที่7ที่หลวงพ่อทราบจากพระ พี่เลี้ยงพระ ฝึกหัดนาค หลวงพ่อก็คงจะกลับขึ้นมา ถ้าไม่มีอะไรนะถ้ามันมีอะไรกับพวกท่านทั้งหลายนะ อยู่ในวัด ช่วยๆกันจัดการไปเลย หลวงพ่อขึ้นมายังค่อยว่ากันอีกเพราะว่า จะคอยหลวงพ่อ องค์เดียวก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนั่นแหละ พอไหนพอจะทำได้ก็เอา ทาญาติโยมพระในวัดของหลวงพ่อนะ พอหลวงพ่อก็ ฝึกหัดมา รู้เรื่องราวมาจน พอตัวแล้ว บางสิ่งบางอย่าง ก็เรียนให้หลวงพ่อทราบหลวงพ่ออนุมัติแล้วก็เอาดำเนินการต่อไป <coughs> อันนี้ก็คือ การเป็นอยู่ที่วัดวาศาสนาแต่หลวงพ่อเองก็ไม่ได้ ควบคุมมีแต่ว่ารักษากฎระเบียบเท่านั้นเอง ถ้าว่ามีกฎระเบียบมันแปลก แหวกแนวไปอันนั้นหลวงพ่อต้องดูเพราะเหตุว่า วัดวาศาสนา พวกเราท่านทั้งหลายเข้ามาใหม่เข้ามาศึกษาใหม่ จะไปทำอะไรตามอำเภอใจทำตามมัธยาใจไม่ได้ ต้องมีผู้น้อยต้องมีผู้ใหญ่ต้องมีผู้ปกครอง ถ้าอย่างหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็ต้องดู พระของหลวงพ่อทุกองค์ ศรัทธาญาติโยมของหลวงพ่อทุกคน ที่มาเกี่ยวข้องในวัด ถ้าหากว่าทำสิ่งไหนที่มันไม่ถูก พวกเรามาเพื่อการศึกษา เพื่อการเรียนรู้ หลวงพ่อก็จะต้องแนะนำบอกกล่าว ให้ในทางที่ถูกอันนี้มันไม่ถูกนะลูกหลานนะอันนี้มันถูกนะ อันนี้ไปตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราเด้อ อันนี้ไม่ถูกนะ หลวงพ่อในฐานะที่เป็นหัวหน้า หลวงพ่อก็บอกแต่ตามไม่จริงแนวความคิดอย่างอื่นที่มันถูกหลักธรรมวินัย ไม่มีอะไร พวกเราก็ปฏิบัติไป สรุปแล้วก็คือเพื่อความผาสุกของหมู่คณะเพื่อความผาสุกของพระสงฆ์ ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ด้วยกัน คือมีความมุ่งมั่นมุ่งหวัง เดียวแบบเดียวกัน เหมือนกับเรา เดิน หรือออกกำลังกายอย่างนั้นแหละหรือว่าขี่จักรยาน พร้อมกันดังลักษณะอย่างนั้นแต่คนหนึ่ง ไปเบียดหน้าเบียดหลังทำให้คนอื่นรำคาญเดือดร้อน ผู้เป็นจ่าฝูงก็ต้องบอกเอ้ย ทำอย่างนั้นไม่ถูกนะ เดินไปตาม แถวตามแนวนะต้องขี่ไปตามนั้นนะจะไป เบียดหน้าเบียดหลังไม่ได้นะ ถ้าไม่มีว่ามีหัวหน้าบอก ต่างคนก็ต่างเบียดกันตัวเองคิดว่ามันไม่ผิดนะ แต่ว่าดูแล้วมันผิดกฎระเบียบของ กลุ่มชุมชนในการเป็นอยู่ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ที่เป็นหัวหน้าจะต้อง ดู แต่ถึงยังไงก็ตาม ลูกศิษย์ลูกหา ที่ได้รับการศึกษาอบรมมาเป็นระยะเวลายาวนาน ที่หลวงพ่อก็เหมือนกัน ที่เขาไปศึกษากับองค์หลวงตา พระเณรทุกองค์ก็เหมือนกัน ที่เขาไปศึกษากับท่าน แต่บางองค์บางท่านก็นั่นนะหลบหลบซ่อนซ่อน กลัวท่าน ไม่กล้าเข้าไปใกล้แต่ตามไม่จริงหลวงปู่ล่าเนี่ยสอนสมัยเณรอินนะ สอนเณรอินบอกว่า เวลาเข้าไป วัดครูบาอาจารย์ จะเป็นวัดไหนก็ตาม ถ้าเข้าไปเพื่อการศึกษาแล้วต้องเข้าไปใกล้สั้นขั้นนะ ไปอยู่ไกล ถึงจะดุด่าท่านก็ไม่กินหรอกมีแต่ท่านดุด่าว่าเราให้เป็นคนดีเราต้องให้ยอม ให้ยอมว่าเพื่อเราเข้ามาเรามาเพื่อการศึกษา เราไม่ได้มาเพื่ออย่างอื่น เรามีเจตนาดีอย่างนั้นเข้าไปเถอะครูบาอาจารย์ ท่านไม่กินหรอก ท่านไม่ฆ่าไม่ตีหรอก มีแต่ท่านดุเท่านั้นดุด่าดุให้ดี ดุเพื่อจะให้เราดี มันไม่ใช่ดุแล้วจะให้ เราเสียหาย นี่แหละอันนี้คือหลวงปู่ล่าสอนหลวงพ่อสมัยเป็นเณรเนี่ยว่าหลวงพ่อยังบอกว่าหลวงปู่ล่าเนี่ยสอน ทุกสิ่งทุกอย่างในการวางตัว เพราะนั้นหลวงพ่อจึงเข้ามาหาครูบาอาจารย์องค์ไหน หลวงพ่อจึงนั่นน่ะ เข้าไปดูแล เข้าไปฟัง ไปอยู่ใกล้ เพื่อจะได้เรียนรู้ พอเราเข้ามาศึกษา เราไม่ได้มาเพื่อ อยู่ในวัดเฉยๆเหมือนกับลิงข้างบางชะนีนั่น มาอยู่ในวัดนาคำน้อยมาอยู่กับหลวงพ่ออินก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ใน ห่างๆเพราะนั้น เวลานั้นก็เข้ามา หลวงตาหลวงปู่ท่านบอกถึงยังไงมีอะไรเข้ามาเพื่อการเรียนรู้ศึกษา เราจะได้รับความรู้ต่อไปภายภาคหน้าเราก็จะได้นำแนวความคิดของท่าน อากัปกิริยาของท่านที่ท่านแสดงออกไปนั้น ท่านแสดงอย่างไง ดุด่าว่ากล่าวอย่างไร เราก็จะได้นำแนวปฏิปทาของท่านนำไปใช้ต่อไปภายภาคหน้า เพราะมันไม่ใช่แต่วันนี้วันเดียว นี่แหละอันนี้ก็คือหลวงพ่อเนี่ยเข้าไปกับครูบาอาจารย์แต่บางท่านบางคนก็ หลวงพ่ออิน ไม่เห็นเข้ามาหาบ้านตาด พอหลวงตาโค้งสุดท้ายเนี่ยยังค่อยเข้ามาเนี่ย หลวงพ่อบอกว่า เราไม่เคยไปบอกใครว่า วันนี้นะหลวงพ่ออินเข้าไปนะหลวงพ่อไม่เคยบอกใครนะ ถ้าอยากจะรู้นะก็นั่นนะ สมัยก่อนท่านน้อยอยู่ ท่านน้อยจะรู้เพราะอยู่ใกล้หลวงตา เมื่อสมัยต่อมาท่านปิ๋วอยู่ ท่านปิ๋วก็รู้ว่าหลวงพ่อเข้าไป แต่หลวงพ่อเนี่ยเข้าไปบ่อย แต่จะไม่เข้าไปตอนเช้าจะเข้าไปตอนบ่าย ตอนที่ท่านพักผ่อนแล้วนะบ่าย 3-4 โมงนะ ไปบ่าย 2ไปแล้วนะ ท่านอยู่ตามลำพังหลวงพ่อจะเข้าไปกราบ แต่เมื่อมีความจำเป็นหลวงพ่อก็เข้าไป ในสมัยเมื่อท่านประสบอุบัติเหตุรถยนต์ หลวงพ่อเข้าไป ไม่มีใครเข้าไปหรอกช่วงนั้นใครๆก็กลัว กลัวหลวงตาแต่หลวงพ่อเนี่ยเข้าไป ดูแลอุปถัมภ์ประถาก ถ้าหลวงพ่อพูดอย่างนี้นะพระ ภายในวัดสมัยนั้นคงจะรู้ว่าเป็นอะไร หลวงพ่อยังมีการประชุมปรึกษาพวกน้องๆควรจะมีเวรยามกันนะ ควรจะดูแลกันศรัทธาญาติโยมก็มาในช่วงนี้ นี่อันนั้นช่วงนั้นหลวงพ่อก็ได้ ปรึกษาหารือกันในพี่น้องวัดป่าบ้านตาด พอต่อมา พอท่านหายท่านก็ลงไปเปิดโครงการ ท่านลงไปกรุงเทพหลวงพ่อก็กลับวัด ในคราวนั้น แล้วก็เปิดวันเดือนเมษา ลงไปท่านก็เปิดโครงการรับทองคำเข้าคลังหลวง ที่สวนแสงธรรม หลวงพ่อก็กลับวัดไม่ได้ นั่นนะท่านไม่เอาลงไปโดยมากท่านไปสาธารณะหนุท่านจะไม่เอาไม่หนีบหลวงพ่อไปด้วยนะ นั่นหลวงพ่อรู้ ท่านไม่เคยเอาหลวงพ่อไปในที่สาธารณะ ที่ว่าพระบังหลังหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระบังหลังหลวงตานะ หลวงตาไม่เอาไป แต่เมื่อหลวงตาป่วยวันที่ 12หลวงพ่อเข้าไปวันที่15นะพอหลวงพ่อลงไปพิมายคราวนั้น ก็ไปอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดดูแลในช่วงโค้งสุดท้ายของท่าน นี่แหละ อันนี้ก็คือเมื่อคราวจำเป็นเราก็ต้องเข้าไปประจำ ถ้าเมื่อท่านอยู่ดีมีสุขอยู่ท่านไปมาได้เราก็เข้าไปเป็นครั้งคราว เพื่อไปนับรับนโยบายแนวนโยบายของท่าน แต่เมื่อท่านมา อยู่วัดนาคำน้อยเนี่ยท่านก็มา แนะนำบอกกล่าวเรา พระเณรในวัดของเรา บางการหลวงพ่อยังดุด่าให้พระเนี่ย หลวงตาไม่ใช่มาทุกวัน ในช่วงไหนหลวงตาจะมาเนี่ยหลวงพ่อบอกเลยเอ้ยในช่วงนี้หลวงตาจะมาเนอะ ให้พระของเราเตรียมตัวเนอะ หลวงพ่อจะบอก คล้ายๆมันขึ้นมาในเซนส์ของหลวงพ่อเหมือนกันนะ ขึ้นมาในเซนส์ของหลวงพ่อนะหลวงพ่อเหมือนกับหลวงตาจะมาวะ หลวงพ่อก็จะได้บอกพระเณรพระเณรก็ได้ นี่แหละบางที นอนไม่รู้จักตื่นกลางวันหลวงพ่อจึง ด่าพระอยู่ใน MP3 เปิดบางครั้งยังได้ยินอยู่ หลวงพ่อดุพระนะ แต่ตามไม่จริงก็น่าดุนะเพราะเราเตือนแล้วนะ เพราะไม่ใช่หลวงตาท่านจะมาทุกวี่ทุกวันพอท่านมานะ มีแต่ท่านมาให้ ท่านมาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว แล้วมาถึงยุคนี้สมัยนี้แหละเราจะหาได้ที่ไหน ถ้าคิดนึกย้อนหลังโอ้น่าเสียดาย สมัยนั้นมีแต่ปล่อยปละละเลยเฉยเมย ที่เมื่อท่านมาแล้วก็ทำท่าไม่รู้จักไม่รู้ไม่ชี้นะ แต่พอมาบัดนี้ท่านจุตินิพพานไปแล้วนะนึกเสียดายนะ เพราะความโง่ของพระเณร ในเมื่อท่านมาเนี่ยทำไมไม่เข้ามา มาฝึกมาฟังธรรมเทศนาของท่าน เมื่อท่านทำกับกิริยาได้แสดงอะไรออกไปเราจะได้นำยึดแนวปฏิปทาของท่าน ถึงจะมีนิดหน่อยคำสองคำก็ยังมีเป็นคำที่ประทับใจ ในใจของเราเพราะท่านได้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว นี่แหละหลวงพ่อว่าเกิดประโยชน์อยู่ใกล้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าสัมมนานันจะทัศนัง เอตมังครมุตตมังได้อยู่ใกล้สมณะ ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในหลักพระธรรมวินัย จะหาได้ที่ไหน แต่บางท่านบางองค์ ยุคนี้สมัยนี้ก็เถอะ ดูประวัติก็เถอะบางองค์ สมัยเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่นะ เห็นท่านนะ เหมือนผีปอบกลัวหมอธรรมเหมือนกัน <laughs> ผีปอบกลัวหมอธรรม พอเห็นหน้าท่านหลบปั๊บรถ <coughs> กลัวท่าน ผีปอบกลัวหมอธรรมหมอธรรมคล้ายๆว่าหมอธรรมหมอไล่ผีปอบใช่ไหมล่ะ พอเห็นผีปอบเห็นหมอธรรมเนี่ยหลบหน้าหลบหลังกลัวหมอธรรม แต่หลวงพ่อไม่กลัวนะ เวลาเข้าไปทุกครั้ง เข้าไปถึงวัดท่านก็เข้าไปเลย อันนี้หลวงพ่อไม่ได้ขี้อวดนะ ถือว่าพ่อหลวงตาเนี่ยคือเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราเข้าไปเรามีธุระ เราไปกราบไปไหว้ท่าน มีอะไรก็ไปถวายสิ่งของท่าน มันเกิดจตุปัจจัยที่เกิดมาภายในวัดของเรา พอเป็นไปได้ เราก็ถวายท่าน เรายังไม่จำเป็นจะต้องได้ใช้ เราพักไว้ก่อน เราไม่ต้องคิดสร้าง ให้ท่าน พัฒนาก่อน ถ้าท่าน ไปแล้ว เราจะค่อยมาคิดทีหลังเห็นไหมล่ะ หลวงพ่อมีแต่ว่าสร้างศาลาหลังนี้ท่านใหญ่ แต่จำไมนั้นก็ดุหลวงตาโดนดุดุจากหลวงตาอีกต่างหาก ถ้าหากว่าหลวงตายังอยู่พื้นศาลานี้ยังทำไม่ได้นะลูกหลานนะยังพื้นอย่างเก่า ศาลานอกก็ยังไม่มีถ้าหลวงตายังอยู่นะ นี่แหละ หลวงพ่อให้ความ เคารพ ในแนวความคิดขององค์หลวงตาเอ้าทำไม เมื่อหลวงตาจากไปแล้วทำไมจึงสร้างแสดงว่าหน้าไหว้หลังหลอกสิหลวงพ่ออิน เราต้องดูกาลเทศะ ถ้าว่าเราไม่ทำ มันจะมีที่นั่งไหม ถ้าเราพวกเราไม่โง่จนเกินไปพวกเราต้องคิดอย่างนั้น หลวงพ่อดูต้องดูตามกาลเทศะ ถ้าว่าเราไม่ทำเป็นไงมันแน่นไปหมดไม่มีที่จะนั่งเลยจะทำยังไง เราเป็นไปได้อยู่ แต่อีกอย่างหนึ่งในเมื่อหลวงตายัง ทรงธาตุทรงขันอยู่คนศรัทธาญาติโยมปหลังไหลไปที่นู่น แต่พอหลวงตาจุตินิพพานไปแล้วก็ญาติโยมก็กระจาย ไม่ใช่กระจายกระจายมาที่วัดเราอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่มาทั้งหมดหรอก มาอีกกระจุกหนึ่งถึงจะกระจุกหนึ่งก็เถอะอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น แต่พวกเราคงจะไม่ตำหนิ หลวงพ่อหลวงพ่อทำไมโง่นัก สร้างศาลาบักใหญ่ไม่มีใครมานั่งเลย สร้างศาลาข้างนอกไม่มีใคร มาดูมาแลมานั่งเลย ทำไม ทำไม่คิดไม่อ่าน พวกลูกหลานทั้งหลายที่มาอยู่ใกล้หลวงพ่อหลวงพ่อมั่นใจว่าลูกหลานคงไม่ตำหนิหลวงพ่ออย่างนั้นเพราะอะไร เพราะมันแน่น มีแต่ขนาดหลวงพ่อเองก็ยังชมหลวงพ่อนะลูกหลานนะ <laughs> ยังชมหลวงพ่อโอ้หลวงพ่ออินนี่คิดถูกว่าที่ทำศาลาข้างนอกเนี่ย ถ้าไม่ทำเนี่ยตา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 ยเราจะทำยังไงคนอัดทนานเข้ามาในศาลาหลังนี้นะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ถังแก๊สระเบิดทำอาหารถังแก๊สระเบิดตั้มคนเหยียบกันตายเลย มันไม่มีที่ออกไม่ออกทางเดียว เผลอๆตกน้ำอีกต่างหากเพราะนี่แม่น้ำ ห้วยเป็น คลองอย่างนั้นลำรางที่มันทางออกไปเนี่ยไม่ใช่น้ำตื้นๆนะลูกหลานนะ ท่วมหัวมิดเท่านั้นนะ ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นตายตกน้ำตายอีกต่างหากนะ นี่แหละอันนี้หลวงพ่อคิดไกลถึงขนาดนั้นละลูกหลาน เพราะนั้นการ จะทำอะไรออกไปเนี่ยหลวงพ่อต้องได้คิดซะก่อน ไม่ใช่ คิด1 2 3นะคิดถึง10พอนับถึง10แล้วจะกลับมานับ10 1นับ1อีกนะ นับไปถึงไปนับไปถึง10นับไปถึงกลับมานับ1อีก แต่บางคนก็เลยว่าหลวงพ่อละเอียดใช่ไหม <laughs> หลวงพ่ออินเนี่ยหลวงพ่อละเอียดเขาว่างั้นนะ แต่หลวงพ่อก็ไม่ว่านะเพราะเหตุอะไรบางทีบางสิ่งบางอย่างหลวงพ่อก็ต้องคิดละเอียดถี่ถ้วนพอสมควร บวกลบคูณหารพอสมควร แต่ไม่ได้ทำแบบ สุ่มสี่สุ่มห้า แต่ถึงยังไง ในวัดของเราถ้าเราจะสร้างถาวรวัตถุขึ้นมาได้ไหมได้ เป็นไปได้ แต่ว่าขนาดนี้พอ เราเป็นพระป่าเอาเถอะ เรายึดแนวแถวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีศาลาก็มีที่พักพาอาศัยพอสมมาสมควร สะดวกสบายพอสมควรตามอัตภาพนะ ถ้าได้จตุปัจจัยที่ มันเหลือได้มาโดยเป็นธรรม แล้วก็แจกให้โรงเรียนบ้างสร้างอาคารเรียนบ้างเครื่องมือแพทย์บ้าง อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ประกาศไปบ้างบางทีก็ไม่ประกาศบ้างสงเคราะห์อนุเคราะห์ตามโรงเรียนต่างๆ ที่มีความจำเป็นนะ นี่แหละอันนี้ก็คือการสงเคราะห์ สรุปแล้วก็คือเนี่ยเรา พยายามดู ฝึกกับพ่อก่อกับครูนะ เมื่ออยู่กับครูเราก็ไม่กลัว กลัวธรรมะของท่านเคารพ อย่างสุดซึ้งในแนวความคิดของท่าน แต่เราไม่ได้กลัว จนไม่เข้าติดเข้าหน้าไม่ติดไม่ใช่เราเข้าไปได้ท่านจะดุด่าว่ากล่าวเราก็ยอม ไม่ใช่แบบ ผีปอบกลัวหมอธรรม พอหมอธรรมไม่อยู่ท่านพยองพองตัวท่านั้นท่านี้ท่านี้ท่านั้นแสดงฤทธิ์แสดงเดช แต่สมัยเมื่อท่าน ยังอยู่นะกลัวยิ่งกว่าอะไรไม่มีปากมีเสียง อันนั้นมันก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยนะ เนี่ยองค์ไหนก็ตาม พอมาเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อดุกลัวฮะ บัดต่อไปภายภาคหน้านะ ท่านั้นบ่ท่านี้ รอรูปบ่รอเหรียญบ่รออะไรต่อมีอะไร หาอยู่หากินออกนอกลู่นอกทางต้องคอยดูกันนะพวกเราท่านทั้งหลายนะ เพราะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อมีหลายคู่หลายคนหลายองค์นะ ศรัทธาญาติโยมก็มองดูที่หลวงพ่อพูดนี่นะ มันเป็นอย่างนั้นไหมไม่มีที่จะขายขายหลวงพ่ออินขายเหรียญหลวงพ่ออินกิน มันแย่ แสดงว่าไม่มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมไม่มีหลักธรรมวินัยอยู่ในจิตในใจ ขายครูบาอาจารย์กิน ที่ว่าพอขายได้ก็ขายแล้ววะพอเราจนเนี่ย จะขายหลวงพ่อกินไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครว่า หลวงพ่อมีเมตตาอยู่แล้วจะว่าอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้นะ หลวงพ่อเนี่ยสิ่งไหนก็ตาม มันไม่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยมันไม่ถูกตามทำนองคลองธรรมแล้วไม่ทำหลวงตามหาบัวนะเหรียญของท่านท่านไม่อนุญาตนะ ที่ทำไปนะก็ทำไปอย่างนั้นล่ะ ไม่มีหรอกที่อนุญาตแต่ ที่อนุญาตก็มีน้อยมากมีแต่เหรียญเท่าแก่สมหมายอันที่หลวงพ่อก็ไม่ได้ยินจากปากจากคำของท่านอีกต่างหาก แต่ได้ยินจาก เท่าแก่สมหมายว่าหลวงตาอนุมัติอนุญาตเพราะผมขอท่าน หล่อเพื่อเอามาบรรจุบนยอดพระเจดีย์ อันนี้ก็มีเหตุผลหลวงพ่อ ท่านควรคงจะอนุญาตถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะว่าเท่าแก่สมัยไม่ได้ หล่อมาซื้อมาขาย ไม่ได้เอามาขายหลวงตา เพราะอีกอย่างหนึ่งเขาก็ ขายข้าวก็พอเป็นพอไปอยู่แล้วนะจะมาหาขายอะไรเหรียญของหลวงตานะ หลวงตาก็คงจะอนุมัติ ให้เขาหล่อ เหรียญเพื่อบรรจุยอดพระเจดีย์ เพราะเขาจะออกทุนอยู่แล้ว จากนั้นก็มีขึ้นมา แต่ท่านก็เน้นว่า ถ้าว่า มึงจะทำก็ทำแต่ว่าถ้ามึงก็ทำเหลือๆไปก็ได้แจกคู่คนที่ รู้จักมักคุ้นนะ ท่านก็พูดแบบแยบๆเปิดทางให้ ถ้าว่าปิดอย่างเดียว แล้วก็มีแต่เอาเข้าอย่างเดียวเพราะว่าหลวงตาสั่งคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นลูกศิษย์ต้องเคารพ ในคำสั่งคำพูดของท่าน แต่บัดนี้ ท่าน ได้สั่งได้บอกอย่างนั้นแล้วนะ ท่านเขาเคารพตามกติกรรมตามกฎ ท่านก็มีเหรียญมาแจกให้พวกเราท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือ การอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ แนวแถว ครูบาอาจารย์ ถ้าหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวให้ฟังนะถ้าหลวงพ่อแก่ไปก่อนนี้หลวงพ่อคงจะไม่พูดนะแนวปฏิปทา ครูบาอาจารย์แต่ถ้าหลวงพ่อยังพอพูดได้หลวงพ่อกันนะบางทีมันสัมผัสขึ้นมาก็ต้องพูดให้ฟัง แต่สรุปแล้วนะ อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ อย่าไปเป็น ผีปอบกลัวหมอธรรมสรุปแล้วนะ ผีปอบกลัวหมอธรรมหมอธรรมก็คือหลวงตาเป็นหมอธรรมใช่ไหมล่ะ มีไล่ผีเนี่ยตัวเองก็ มีความผิดอยู่เลยพอเห็นอะไรก็กลัวไม่กล้าสู้หน้าเลย พอเห็นที่ไหนก็หลบ พอท่านไม่อยู่เท่านั้นแหละ อวดท่านั่นท่านี่ดูแล้วมันยังไงยังไง มันไม่ถูกนะ <coughs> พวกพระเณรทุกองนะฟังเอาไว้นะ ต่อไปรับพรให้ทีนี้นะตรงวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดแนวหนึ่ง สำหรับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษา สัพพะโรคาวินิมุตโต
สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเว รมติกันโต นิ บุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต ภาวะ วันตรายโย สุขีทิ ทายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาภาลวัฏ กา วันนาวัฏกาสุขวัฏกาโห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถ
อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาภังโสทิภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวันสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภวตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภวตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต